สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ครูไทบ้านนอกนั่งเบิ่งพายุฤดูร้อนครับ มีแต่ลมครับพี่น้อง แต่ว่าฟ้าเขียวแล้นะครับ แต่ว่าบ่ตกเลยครับพี่น้อง ลมเป็นตาย้านตาย้านพี่น้อง ลมแฮงพร้อม พัดวือวือวืออยู่ครับ ลมแฮงครับนะ พายุฤดูร้อนนะครับ แต่ว่าคงสิไปตกทางอื่นนะครับ ทางจังหวัดสกลนคร ทางขอนแก่นไปจั่งซั้นครับ เพราะว่าฟ้ามืดเขียวนะครับ แต่ว่าฝนบ่ตกนะครับนะ เป็นตาย้านพี่น้องเอ้ยครับ กะถ่ายให้ให้เบิ่งครับ เป็นเก็บไว้ครับ เตือนความทรงจำว่ามีพายุเข้าครับ ครับ มื้อนี้ครูไทบ้านนอกก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับการติดชม ติดตามติดชมนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับครูไทบ้านนอกเด้อครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับผม